ฮัลโหลแก้วพูดนะคะ วันนี้มาสอนพูดภาษาจีนนะคะ ประโยคง่ายๆนะคะเขาทักทายแล้วก็ถามว่าสบายดีไหมนะคะ เอ ก็ A ถาม B ตอบแล้วกันนะคะ A ถาม A ก็ทักทายนี่ฮาว นี่ฮาวแปลว่าสวัสดีนะคะ B เขาก็ตอบว่านี่ฮาวเขาก็ทักทายกลับว่าสวัสดี A A เขาก็ถามว่า <coughs> 身体好吗身体好吗สบายดีไหม อ๋อ B เขาก็ตอบว่า <coughs> 很好谢谢很好谢谢很好แล้วสบายดี谢谢ขอบคุณนะคะ很好谢谢你的身体也好吧你的身体也好吧เอ่อ你的身体也好吧แปลว่า แล้วคุณล่ะแล้วสุขภาพของคุณล่ะสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามกลับไง ทีนี้ก็ A ก็ตอบ也很好谢谢也很好谢谢很好แปลว่าสบายดี ก็สบายดีนะขอบคุณนะคะ อันนี้คือง่ายๆนะคะถ้าเราถาม身体好吗สบายดีไหม也很好อะไรเงี้ยหรือตอบ很好谢谢สบายดีขอบคุณนะคะ <coughs> ก็ ไปฝึกพูดแล้วกันนะคะภาษาจีนกลางนะคะ ง่ายๆ <laughs> เดี๋ยว คลิปหน้าเกมก็สอนพูดภาษาจีนอีกนะคะ Goodbye ก็คือพูดว่าใจเจียน Goodbye <laughs> บ๊ายบายค่ะ